มาดูประเด็นต่อไปนะครับ ไปดูรายละเอียดของคุณนุ่นที่ให้สัมภาษณ์ในตอนนั้นกันดีกว่านะครับ นุ่นตื่นเต้นเห็น UFO บินมาปรากฏ 4 รอบถ่ายภาพเป็นหลักฐาน ในข่าวเนี่ยคุณนุ่นเขาเล่าว่าคุณนุ่นไปทำงานถ่ายรูปให้กับครีมกันแดดซึ่งเป็นสินค้าใหม่ของคุณนุ่นเองโดยไปถ่ายกันที่ประเทศฝรั่งเศสอ้างอิงวันที่ก็คือวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2560 ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับหลังจากคุณนุ่นเดินทางกลับตรงช่วงถนนมอเตอร์เวย์ผู้จัดการส่วนตัวเห็นดวงไฟกลุ่มหนึ่งจึงได้ถามไกด์ว่าตรงนั้นเขามีงานอะไรหรือไม่คำตอบที่ได้ก็คือไม่มีมันเป็นถนนเส้นทางยาวกลุ่มไฟนั้นค่อยๆขยับออกไปแล้วก็หายไปเลยผ่านไปสักพักกลุ่มไฟดังกล่าวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเป็นกลุ่มไฟขนาดใหญ่คุณนุ่นพยายามใช้มือถือถ่ายแต่ก็ถ่ายไม่ได้เพราะมันสว่างมากสักพักกลุ่มไฟนั้นก็ปรากฏอีกครั้ง ครั้งนี้คุณนุ่นสามารถถ่ายภาพไว้ได้ซึ่งก็คือภาพนี้นะครับและหลังจากนั้นก็เห็นอีกรอบพอโทรไปสอบถามคนรู้จักที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็ได้ข้อมูลว่าแถวนั้นเขาเพิ่งจะจัดงานฉลองครบรอบ 50 ปีที่เจ้าของไร่ลาเวนเดอร์เคยเห็น UFO และเหตุการณ์ตอนนั้นก็ทำให้ 3 ปีผ่านมาเนี่ยเจ้าของไร่ไม่สามารถปลูกอะไรขึ้นได้อีกเลยอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับคุณนุ่นยังบอกอีกว่าคนรู้จักของคุณนุ่นไม่เคยเห็นอะไรแบบที่คุณนุ่นพบสามีของคนรู้จักคนนั้นก็เป็นผู้สนใจเรื่องอะไรแบบนี้มานานเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่มองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ จะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพที่คุณนุ่นถ่ายเนี่ยมันเป็นดวงไฟกลุ่มใหญ่บินเรียงตัวกันเป็นขบวนสวยงามเหมือนกันนะมันคืออะไรกันแน่เนี่ยตอนนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับซึ่งถ้ามันเป็น UFO จากนอกพิภพก็ต้องถามว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรในการบินปรากฏตัวเป็นรูปร่างสวยงามแบบนั้นและถ้าพวกมันไม่ใช่ UFO จากนอกพิภพแต่เป็นจากมนุษย์ล่ะมันจะเป็นอะไรได้บ้างทำไมถึงสงสัยแบบนั้นล่ะ ก็เพราะว่าคุณนุ่นเองเขาบอกว่าคนรู้จักบอกเองว่าแถวนั้นมันมีงานครบรอบ 50 ปีที่เจ้าของไร่ลาเวนเดอร์เขาเห็น UFO ใช่ไหมผู้บรรยายก็ลองไปค้นนะครับจริงๆเรื่องนี้ค้นเจอมานานแล้วแต่ผู้บรรยายมองว่ามันไม่น่าจะต้องเอามาเสนอคือในปี 2560 ที่ข่าวนี้เกิดขึ้นมาผู้บรรยายก็ค้นพบคลิปใน YouTube จำนวนมากที่เพิ่งอัปโหลดในช่วงปี 2560 นั้นเหมือนกันก็คือคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีการใช้อากาศยานไร้คนขับบังคับด้วยคลื่นวิทยุจำนวนมากขึ้นไปแปลอักษรเรียงตัวกันบนท้องฟ้าโดยหลายคลิปอ้างอิงว่าเป็นทีมบังคับโดรนมันเป็นการแสดง แนวแสงสีเสียงบนท้องฟ้านะครับ เขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมสั่งงานโดรนจำนวนมากให้บินเรียงตัวกันเป็นแบบอยากได้รูปอะไรก็ทำให้ดูได้เลย และปัจจุบันเทคโนโลยีการแสดงแสงสีเสียงแบบนี้ก็ได้พัฒนาไปไกลมากจนสามารถทำเป็นกราฟิกรูปภาพต่างๆ ออกมาได้ตื่นตาตื่นใจจนแบบสามารถแสดงออกมาเป็น3มิติแบบนี้ได้เลย ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณนุ่นเห็นเนี่ยคืออะไรกันแน่ เรามาดูประเด็นต่อไปที่คุณพีทบอกก็คือเรื่องของคุณท็อฟฟี่ 3.50 บาท เคยเห็น UFO ของจริง ใช่หรือไม่ คุณท็อฟฟี่ 3.50 บาท คือหนึ่งในสมาชิกวงดนตรี และแสดงโชว์วง 3.50 บาท แล้วก็ชัดเจนเหมือนกันว่าคุณท็อฟฟี่เองเคยออกมายืนยันเรื่องนี้ผ่านสื่อ โดยผู้บรรยายขออ้างอิงข่าวช่วงปี 2563 นะครับ คุณท็อฟฟี่บอกว่าเห็นกับตา พร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ถึง 20 คน เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผู้บรรยายถูกสอบถามจากท่านผู้ชมจำนวนมากเหมือนกัน แต่ด้วยผู้บรรยายไม่อยากไปยุ่ง <laughs> ตอนนี้ขออนุญาตใช้โอกาสนี้เล่าไปเลยนะครับคุณท็อฟฟี่บอกว่านอกจากเหตุการณ์เมื่อปี 2563 เนี่ยคุณท็อฟฟี่เคยเห็น UFO บนท้องฟ้ากับตามาก่อนด้วย ตอนนั้นคุณท็อฟฟี่อายุ 18 ปีกำลังเรียนปวช.อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี คุณท็อฟฟี่เล่าว่าตอนนั้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยมีข่าวเรื่อง UFO ดังมากๆ คุณท็อฟฟี่ตัดสินใจขับรถไปจนถึงจุดที่เป็นข่าวเลยแล้วก็ได้พบกับเจ้าของบ้านที่เขาอ้างว่าสามารถสื่อจิตกับ UFO ได้โดยบ้านหลังนั้นตอนนั้นมีชาวบ้านมากันหลายคน ซึ่งลุงเจ้าของบ้านใช้กระดาษจดรายละเอียดสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวต้องการ ซึ่งก็มีตั้งแต่ลักษณะของตัวยานที่พวกเขาใช้ไปจนถึงอาหารที่พวกเขาอยากกิน หลังจากนั้นลุงเจ้าของบ้านก็สื่อจิตเรียก UFO ออกมา ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่คุณท็อฟฟี่ได้เห็นกับตาว่า UFO เนี่ยมันดูคล้ายๆไฟหน้าของรถ chopper กำลังบินอยู่เหนือหัวชาวบ้านที่มาเป็นสักขีพยานเวลาต่อมาคุณท็อฟฟี่ก็ได้พบกับคุณต้องคาราเมล และได้ชวนคุณท็อฟฟี่ไปที่เขากะลา และได้พบลำแสงจำนวนมากส่องสว่างมาจากทางท้องฟ้าทำให้คุณท็อฟฟี่เขามั่นใจแน่นอนว่า UFO จากต่างดาวมันไม่ใช่เรื่องหลอกลวงหลังจากนั้นคุณท็อฟฟี่ได้พยายามสื่อจิตถึงมนุษย์ต่างดาวด้วยตัวเองทำไปถึง 12 ครั้ง ก็พบว่าสามารถมองเห็น UFO ได้ 8-9 ครั้ง โดยคุณท็อฟฟี่อธิบายว่าวิธีสื่อจิตถึงมนุษย์ต่างดาวนั้น จะต้องจุดธูปจุดเทียน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่นั้นๆ ให้ท่านช่วยเปิดท้องฟ้า หรือตามความเชื่อจะเรียกว่าเปิดประตูมิติ แล้วสื่อจิตออกไปว่าขอให้เขาปรากฏต่อหน้าคนหลายสิบคน ณที่แห่งนี้และให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ดาวเทียมหรือเครื่องบินนั่นแหละครับสิ่งที่คุณท็อฟฟี่ยืนยันอย่างไรแล้วโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับเนื่องจากทางมิติที่ 6 เองก็เคยประกาศเอาไว้แล้วว่าการปรากฏตัวของ UFO ในเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างใกล้เคียงกับเรื่องของทางจิตวิญญาณดังนั้นเราต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เรื่องนี้ครับ ประเด็นต่อไปคุณมาช่าเคยเห็น UFO จริงหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณพีทที่ออกตัวว่าเป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินมาบ้างตอนนั้นคุณมาช่าออกมาจากบ้านแล้วก็ได้เห็นอากาศยานอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเสียดายที่คุณมาช่าไม่ได้ถ่ายภาพไว้ซึ่งก็จบแค่นี้นะครับคือผู้บรรยายเองก็จำได้นะครับว่าคุณมาช่าเคยออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันไหนเห็นอากาศยานแบบไหนด้วยเสียดายครับ ประเด็นต่อไปคลิปที่ถูกไล่ลบที่คุณพีทเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากทางนาซาสั่งให้ลบคลิปเหล่านั้นพวกมันคือคลิปอะไรน่าเสียดายนะครับผู้บรรยายเข้าไปดูที่บล็อก 17 ซึ่งถือเป็นบล็อกส่วนบุคคลที่คุณพีทจะแวะเข้าไปอัปเดตนานๆครั้งถึงแม้มันจะมีร่องรอยว่าคุณพีทได้แชร์คลิปอะไรเอาไว้บ้างก็พบว่าคลิปต้นทางบางคลิปถูกลบไปแล้วด้วยเหตุผลที่ทาง YouTube เขาบอกว่าคลิปที่แชร์เหล่านั้นไปละเมิดลิขสิทธิ์แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นคลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของทางนาซาแต่อย่างใดนะครับผู้บรรยายทราบมาว่า footage ต่างๆที่ทาง NASA เขาได้อัปโหลดลงไว้ในที่เว็บไซต์ของ NASA จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทาง NASA ได้กำหนดเอาไว้และอนุญาตให้ใช้ในทางการค้าได้ในบางกรณีโดยไม่แอบอ้างว่า NASA ไปสนับสนุนสินค้าเหล่านั้นก็หมายความว่าสามารถนำมาใช้ได้ถ้าไม่ได้ละเมิดกฎเกณฑ์ดังนั้นถ้าจะโดนลิขสิทธิ์อาจจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใครมากกว่าแต่ก็ยังดีที่ว่าคุณพีทเขาไม่ได้แชร์แค่คลิปแต่ได้แชร์ชื่อคลิปเอาไว้ให้ดูด้วยทำให้ผู้บรรยายสามารถนำชื่อคลิปเนี่ยไปค้นหาได้ว่ายังมีอะไรเหลือให้เราดูบ้างเราก็ไปดูกันทีละคลิปนะครับซึ่งแต่ละคลิปผู้บรรยายเองก็ขออนุญาตเผยแพร่แค่ภาพนิ่งนะครับเพราะว่าก็กลัวเรื่องลิขสิทธิ์เหมือนกันนะก็ไล่จากล่าสุดไปเลยนะครับตัวแรกเป็นคลิปชื่อ ASA Sand Machine RCR XP4 ผู้บรรยายเอาชื่อนี้ไปค้นใน Google แล้วพบว่ามันน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับรถที่สามารถวิ่งในทะเลทรายได้ข้ามไปก็แล้วกันครับคลิปที่ 2 Alien Planet Full Documentary อันนี้เป็นคลิปรายการสารคดีนะครับไปดูคลิปต่อไปคลิปที่ 3 นะครับ UFO 2013 Grey Aliens Caught on Tape วงเล็บ Very Scary น่ากลัวมากๆก็คือคลิปถ่ายติดเอเลี่ยนไปลองหาดูครับสิ่งที่พบก็คือยังมีต้นทางของคลิปนี้เหลืออยู่บ้างนะครับและคลิปที่เจอเนี่ยมันก็น่าจะมาจากช่อง YouTube ที่ขโมยคลิปเข้ามาอัพใหม่ก็มาดูคลิปแรกกันดีกว่าเอาแบบเร็วๆเลยต้นคลิปเนี่ยเขาระบุชื่อเจ้าของคลิปตัวจริงก็คือคุณอาเซลแกงเกอร์เวอร์บาคิดปัจจุบันช่องของเขาถูกปิดไปแล้วนะครับดังนั้นคลิปที่เราพบเนี่ยชัวร์ครับคลิปขโมยมามาดูทีละเรื่องเรื่องแรกเอเลี่ยนโผล่มาจากทางหน้าต่างไปดูกันเร็วๆเลยครับ ย้อนดูอีกที ขอดูอีกที คิดว่าไงครับ มาดูคลิปต่อไป เรื่องที่2 เอเลี่ยนเดินผ่านกล้อง ย้อนดูอีกทีนะครับ ขออีกที ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย คิดว่าไงครับ ของจริงหรือของปลอม อ่ะ ไปดูอันต่อไป เอเลี่ยนวิ่งผ่านกล้องในท่อ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ มันดูเหมือนหนูท่อวิ่งผ่านกล้องมากกว่านะครับ ไปดูต่อไป เอเลี่ยนโผล่มาทักทาย ขอดูอีกทีครับ ขอดูอีกทีครับ พอดีกว่านะ นาซาเขาจะลบคลิปแบบนี้เพื่ออะไรเหรอ ดูคลิปต่อไปกันครับ อันนี้เป็นคลิปจาก footage ที่อ้างว่าถ่ายจานบินหรือ UFO ได้ ทางคุณพีทเองเขาก็ออกตัวชัดเจนนะครับ ว่าหลายคลิปที่เขาพบเนี่ยมันมีทั้งคลิปจริงและคลิปปลอม เราเองก็ควรจะพิจารณากันเองนะครับ ว่าอันไหนของปลอมบ้าง มันดูไม่ยากนะครับ ของปลอมทางผู้ลงคลิปเขาก็มักจะบอกว่าเป็นของจริงนั่นแหละครับ และตัวอักษรที่ใช้ก็จะเป็นตัวอักษรแบบใหญ่ เน้นจนเกินงามแบบเนี้ย เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้คือคลิปปลอมแน่นอนนะครับ ไม่เนียนด้วย โดยเฉพาะในช่วงที่มันกำลังแวบหายไปนะ คลิปต่อไป Incredible UFOs Evidence Based UFO Sighting June 2013 เป็นคลิปที่ถ่ายติด UFO มีการซูมเข้าไปใกล้ๆให้เห็นชัดเลยว่าท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เบลออย่างมากนั้น ตัวดวงไฟ UFO กลับดูนวลตาไม่เบลอเลย ดังนั้นมันเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาแน่นอนนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับคลิป footage ของจริงที่ผู้บรรยายนำเสนอไปในคลิปแรกที่บอกว่าคุณพีทเขาเจอแล้วก็ผู้บรรยายก็เห็นว่าเป็น UFO จริงเนี่ยเขาจะไม่ได้เรืองแสงนวลตาแบบนี้จะชัดๆเลยดูอันต่อไปนะครับ The Moon and Aliens UFO Base a Satellite that doesn't belong to us อันเนี้ยเข้าไปดูแล้วก็คือเรื่องของโมนาลิซาบนดวงจันทร์หรือเจ้าหญิงบนดวงจันทร์มิติที่ 6 เองก็เคยทำไปแล้วนะครับพิสูจน์ได้เลยว่าปลอมเป็นหนังสั้นยุคเก่าที่ทำขึ้นมาเพื่อระดมเงินบริจาคจากท่านผู้ชม ขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงคือสมัยก่อนเรื่องของโมนาลิซาบนดวงจันทร์เรื่องนี้ผู้บรรยายเคยคิดว่าเป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะครับพอรู้ความจริงไปแล้วมันก็ทำให้ผู้บรรยายหันมาไขปริศนาเรื่องแนวนี้ตลอดมาด้วยเพราะว่าไม่อยากถูกหลอกอย่างที่ผ่านมาเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปดูกันว่าใน Instagram ของคุณพีททองเจือมีคลิปจากทางบ้านที่ส่งมาให้เขาคลิปใดบ้างที่ดูแล้วน่าจะเป็นของจริง